หากสว่านไร้สายของคุณเปิดไม่ติดอย่าเพิ่งตกใจนะครับเรามีวิธีเช็คง่ายๆเบื้องต้นดังนี้เลยครับขั้นตอนแรกก็คืออาจจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับลักษณะอาการก็คืออย่างเช่นเราใช้งานอยู่ดีๆเครื่องดับไปเลยอย่างเงี้ยฮะพอเช็คแบตแบตยังมีอยู่นะฮะ ก็คือให้เรานำแบตอีกก้อนหนึ่งหรือว่าแบตสำรองเปลี่ยนดูก่อนนะครับให้เรานำมาใส่ตัวสว่านแล้วก็กดดูว่าเครื่องมันปกติหรือไม่นะครับ หากเครื่องมันยังหมุนปกติก็อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่ของเราแล้วแหละครับแต่หากเครื่องมันไม่ติดเช่นกันก็อาจจะเป็นปัญหาที่เครื่องนั่นเองนะครับส่วนวิธีเช็คแบตเตอรี่อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรานำไปเสียบกับแท่นชาร์จได้เลยนะครับซึ่งแท่นชาร์จในรุ่นที่เป็นแบรนด์เนมนะอย่างเช่น Makita DeWalt Festool Bosch พวกเนี้ยฮะมันจะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับซึ่งถ้าเราเสียบแบตเข้าไปปุ๊บถ้าแบตมีปัญหามันจะรู้ได้เลยทันทีนะครับก็คือไฟจะขึ้นแจ้งเตือนส่วนขั้นตอนต่อมาก็คือมันจะ advance ขึ้นมาหน่อยละขั้นตอนหลังๆนะครับก็คือแปรงถ่านนั่นเองนะครับตัวแปรงถ่านก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคือเป็นก้อนสีดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะอาการปัญหาเสียของแปรงถ่านก็คือจะทำให้เครื่องเราไม่ติดนั่นเองเพราะว่าตัวแปรงถ่านเนี่ยเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ตัวมอเตอร์ของเรานะครับหากตัวนี้แตกหักหรือว่าหมดก็จะทำให้ตัวสว่านของเราไม่ติดนั่นเองนะครับ วิธีเช็คก็ถ้าเป็นมอเตอร์แปรงถ่านหรือว่าเครื่องสว่านไร้สายขนาด 12 โวลต์อย่างเช่น HP33 เนี่ยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปรงถ่านได้นะซึ่งมันจะมาลักษณะเป็นลูกพร้อมมอเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีเช็คก็ให้เราแกะเครื่องออกมาแล้วก็ปลดสายทุกอย่างนะแล้วนำตัวมอเตอร์มาครับ แล้วให้เราสังเกตดูตรงด้านท้ายมอเตอร์นะมันจะมีแปรงถ่านอยู่2ก้อน2ฝั่งนะครับเป็นก้อนเล็กๆสีดำๆแล้วก็จะมีตัวทองแดงนะครับยึดแปรงถ่านเข้ากับมอเตอร์ไว้อยู่นะให้เราสังเกตดูถ้าไม่มีก้อนแปรงถ่านดำๆตรงนี้ไปแล้วก็แสดงว่าแปรงถ่านอาจจะกระเด็นหายไปหรือว่าหมดไปได้นั่นเองนะครับซึ่งปัญหานี้ก็เจอบ่อยนะครับซึ่งก็จะทำให้เราต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ทั้งชุดเลยนะส่วนต่อมาครับในรุ่นที่ยังคงเปลี่ยนแปรงถ่านได้ก็จะมีเฉพาะบางรุ่นนะในสำหรับไร้สายนะครับซึ่งก็วิธีเช็คง่ายๆเลยเราเปิดฝาออกมาเลยครับแล้วขั้นตอนแรกให้เราสังเกตดูตัวแปรงถ่านครับว่ามันโดนตัวมอเตอร์หรือไม่นะครับก็คือแปรงถ่านจะมี2ฝั่งหรือบางตัวจะมี4ตัวเลยก็มีนะครับอย่างเช่น Makita นะที่ผมเจอมาคือมันจะใช้แปรงถ่าน4ตัวก็คือฝั่งละ2ตัวนะครับให้เราเช็คดูว่าตัวแปรงถ่านนะครับโดนตัวทุ่นทองแดงของมอเตอร์หรือไม่นะครับหรือว่าตัวอาร์มาเจอร์ครับด้านท้ายมอเตอร์มันจะเป็นทองแดงนะซึ่งตัวแปรงถ่านต้องโดนตรงนั้นนะครับถ้าเราดูแล้วมันมีระยะห่างระหว่างแปรงถ่านกับตัวมอเตอร์แสดงว่าแปรงถ่านอาจจะหมดหรือว่าแปรงถ่านค้างนั่นเองนะครับถ้าแปรงถ่านหมดเนี่ยมีลักษณะเหลือแค่นี้นะ นี่ผมเปรียบเทียบระหว่างแปรงถ่านหมดกับแปรงถ่านเต็มจะมีประมาณนี้ส่วนในรุ่นของที่เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านก็จะไม่มีปัญหาในข้อนี้เนาะโอเคครับมาดูขั้นตอนต่อไปเลยคือมอเตอร์ของเราเสียอาจจะเสียนะครับในรุ่นของตัว ไร้แปรงถ่านนะครับมอเตอร์จะไม่เสียนะส่วนมากแล้วถ้าเสียคือบอร์ดจะพังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่ตัว สว่านไร้สายทั่วไปเลยดีกว่า ถ้ายังคงเป็นมอเตอร์แปรงถ่านอยู่นะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะเป็นลูกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากแล้วนะจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลยครับ ให้เราต่อตรงเลยนะครับ ก็คือนำสายไฟ 2 เส้นนะครับ มาจ้ำกับตัวขั้วแบตแล้วก็เข้าสู่ตัวมอเตอร์ได้เลยนะครับ สลับขั้วได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราสลับขั้วมันก็แค่หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาหมุนกลับหมุนหน้านั่นเองแค่นั้นเองนะครับ ถ้าหากมอเตอร์เราไม่หมุนนั่นก็แสดงว่ามอเตอร์เราเสียนั่นเองนะครับ แต่หากมอเตอร์ยังหมุนอยู่นั่นก็อาจจะเป็นตัวต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสวิตช์นั่นเองนะครับ เราก็มีวิธีเช็คง่ายๆ เหมือนขั้นตอนข้างต้นเมื่อกี้เลยครับ ก็คือต่อตรงเลยนะครับ คือไม่ผ่านสวิตช์เลย ถ้ามันทำงาน ก็แสดงว่าสวิตช์นั่นแหละครับเป็นปัญหาสวิตช์เสียนั่นเอง เทคโนโลยีใหม่ในรุ่นแพงหน่อยมีราคาหน่อยก็คือ อย่างเช่น Phase 2 Makita บางรุ่นก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือในตอนที่เราทำงานหนักๆ หรือว่าเกิด overload มันก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ลักษณะอาการของมันก็คือใช้งานอยู่ดีๆ แต่ว่าใช้งานหนักหน่อย เครื่องร้อนปุ๊บเครื่องดับทันทีเลย อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วมันมีเซ็นเซอร์ตัดระบบการทำงานนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เรารอจนเครื่องเย็นแล้วก็ค่อยมากดสวิตช์เช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีเช็คง่ายๆเบื้องต้นดังนี้นะซึ่งถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเราก็สามารถทำการสั่งอะไหล่หรือว่าเข้ามาเปลี่ยนเองได้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากนะครับ มันจะยากในตรงช่วงของมอเตอร์ brushless แค่นั้นเอง ถ้าเป็นมอเตอร์ brushless หรือว่ามอเตอร์ไร้แปรงถ่าน มันจะไม่สามารถเช็คได้นะครับ อย่างต่อตรงอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถเช็คได้แบบนั้นนะครับว่าพวกนี้ก็คือถ้ามันพังเครื่องไม่ติดส่วนมากแล้วที่ผมเจอก็คือบอร์ดจะเสียเลยนะครับก็คือแผงอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมทั้งหมดอะต้องเปลี่ยนยกชุดเลย ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงเช่นกันนะตัวนี้ต้องระวังกันนิดนึงแต่ส่วนมากไม่ค่อยเสียกันหรอกครับ ตัว brushless ค่อนข้างที่จะทนมากๆ วิธีที่เรานำมาบอกกล่าวอาจจะไม่ถูกต้องตามหลัก 100%นะครับ แต่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่เราคิดว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถทำตามได้ และก็อยากจะบอกนิดนึงก็คือหากเครื่องของใครที่ยังอยู่ในการรับประกันครับ ไม่แนะนำว่าให้แกะเครื่องนะ เพราะอาจจะทำให้เครื่องหมดประกันทันทีได้เลยนะครับ หากเครื่องยังมีประกันแนะนำให้ส่งเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านจะดีกว่ามากๆนะครับซึ่งเราก็ได้ทำคลิปไปบางส่วนแล้ว สามารถไปเลื่อนหาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ